ผมหางานประจำมันก็ไม่ได้ว่ะหางานดนตรีหรืออะไรอย่างนี้มันก็มันก็ไม่ได้อีก
กลับมาอยู่สุพรรณได้กี่ปีแล้ว
หกปีแล้วครับจริงๆผมกลับมาก็เพราะว่าผมรู้สึกผมหาโอกาสในการอยู่รอดมัน
ความสุขของการอยู่ที่เนี่ยที่สุพรรณ
มันมีความ slow life ได้ Oh, my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye. But dawn is breaking this early morn. It has been waiting, just for it horn. Already I'm so lonesome I could die. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. <laughs>
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่หนีกลับบ้านนอกนะคะ วันนี้เราอยู่กับนัทค่ะนัทสุดหล่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นัทเป็นรุ่นน้องพี่จีนะคะ หล่อไหมทุกคน
ครับ
ตอนนี้นัทอยู่ที่
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรี นัทนัทสุพรรณบุรีตั้งแต่เกิดเลยปะ
ใช่ครับ เกิดที่นี่ฮะ ครับ
ตอนนี้นัทอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ยี่สิบเก้าครับ เกิดที่สุพรรณแล้วก็เรียนที่นี่อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็ไปเรียนที่กรุงเทพ แล้วก็ไปเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ เรียนนิเทศครับ
อ่าฮะ
นิเทศที่จันทร์เกษมครับ
อ่าโอเค
เอกวิทยุโทรทัศน์ครับ
กลับมาอยู่สุพรรณได้กี่ปีแล้ว ที่มาอยู่ถาวรพี่ต้องใช้คำว่าถาวรแล้ว
มา หกปีแล้วครับ
หกปีหกปีคือถาวรนะเบอร์มันคือแบบนานมาก
กลับกะว่าจะมาหาเพื่อน
อืม
เพราะเพื่อนไม่ได้เจอกันนานแล้ว ในตอนนั้นอ่ะ ผมคิดว่า เอ้ย เอ่อ ผมหางานประจำ ผมก็ส่งอีเมลไปนู่นสมัครงานประจำไปสัมภาษณ์บ้างอะไรเงี้ย
อืม
เอ้ย มันก็ มันก็ไม่ได้ว่ะ อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็หางานดนตรีหรืออะไรอย่างงี้ มันก็ มันก็ไม่ได้อีก
อืม
แต่ถามว่าตอนนั้นก็ยังมีงานอยู่ แต่ว่ามัน มันมันแบบ
อืม
มันไม่พอแล้ว สามวันต่อสัปดาห์เลย ที่ทำทำมันอยู่จาก connection พวกเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย ก็น้อย จริงๆผมกลับมาก็เพราะว่าผมรู้สึกผมหาโอกาสในการอยู่รอด
อืม
อะไรเงี้ย ว่า เอ้ย ตรงนี้ผมอาจจะ อาจจะได้โอกาสที่ ที่ดีกว่า
อืม
ในด้านของการทำงานนะ น่าจะดีกว่า แล้วก็มันก็สบายใจกว่า
และการเป็นอยู่มันเป็นยังไงแบบค่าเช่าบ้านแพงไหมที่สุพรรณค่ากินอยู่
ที่สุพรรณไม่แพงครับ ก็ประมาณ สามถึงห้าพันอะไรเงี้ยค่าเช่าบ้าน
สามถึงห้าพันค่าเช่าบ้านรวมน้ำไฟไหม
ไม่ไม่รวมครับ
ไม่รวมหมายถึงบ้านเป็นหลังเลยใช่ปะสามถึงห้าพันนี่คือไม่ใช่อ๋อเป็นหลัง
ใช่เป็นทาวน์เฮาส์บ้าง จริงอพาร์ตเมนต์ก็มีคอนโดก็มีที่สุพรรณ
อ๋อ
แต่ว่าเราเลือกที่แบบเป็นบ้านเก่าหน่อยแต่ว่ามันก็โอเคว่ามันมีพื้นที่
โอเคแล้วเรื่องอาหารการกินกับข้าวก็สี่สิบห้าสิบเท่ากรุงเทพไหมข้าวกล่อง
จริงๆผมว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงแบบค่าครองชีพอะเป็นเรื่องที่ผมอยากพูดมานานแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยอะ
เออ ถ้าราคาเท่ากันแล้วทำไมถึงเลือกที่จะอยู่ที่นี่แบบหมายถึงว่า
อ่ามัน
ความสุขของการอยู่ที่เนี่ยที่สุพรรณ
มันมีความ slow life ได้
อืม
หมายความว่าสมมุติว่าถ้าเกิดผมเล่นดนตรีที่กรุงเทพสมมติผมต้องเล่นผมอยากเล่นคืนนี้ผมอยากเล่นสองสองเบรกหรือสองล้าน
อืม
รอบแรกสมมติรอบแรกผมหนึ่ง หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งใช่ไหม
แล้วหัวค่ำ
แล้วหัวค่ำแล้วปุ๊บ
อืม
ถ้าเกิดผมจะไปต่อตอนสามทุ่มเนี่ยถ้าไม่ใช่ถนนเส้นเดียวกันเนี่ย
อืม
ผมไม่สามารถทำได้
อืมอืม
แต่พอที่นี่มันกลายว่า สิบห้านาทีมุดสิบห้านาทีไปต่อ มันยังทัน
อ
มันยังไปืได้
ม
มันยังเป็นไปได้มาก
สามารถทำทำรอบได้
ใช่แล้วก็คือมันก็มีเวลาไปใช้ชีวิตอย่างอื่น
อ่าโอเค และตอนนี้มีเป้าหมายชีวิตยังไงบ้างที่อายุสามยี่สิบเก้าปี ต่อไปเราคิดว่าเราน่าจะลงหลักปักฐานอยู่ที่สุพรรณนี้ไปเลยไหม
คือผมยังมีฝันอยู่อะ ยังมีฝันที่อยากทำอยู่
อืมและฝันคืออะไร
ฝันถ้าเกิดฝันในความที่นักดนตรีทุกคนมันก็ฝันอยากเป็นศิลปินกันหมดอะ
อืมอืม
ใช่ไหมก็ฝันฝันนั้นก็ยังอยู่
อืม
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราให้เราไปถึงตรงนั้นได้ หนึ่งเลยมันก็ต้องฝึกฝึกฝนอะไรเงี้ยเรียนรู้อะไรเงี้ย
อืมอืม
เนี่ยก็ยังมีเวลาที่จะเรียนรู้ได้อยู่ก็เลยแบบ
อ๋อเหมือนพี่อะเคยเห็นนัดใน
ค่อยๆไป
part ของดนตรีมันจะมีรายการที่เป็นรายการเพลงอะอะไรนะนัดเคยไปออกรายการอะไรนะ
โอ้มี I can see your voice
พี่เคยเห็น I can see your voice ใช่ป่ะ I can see your voice ก็ไปแล้วก็มีอะไรอีก
The Voice
The Voice ก็ไป
The Voice ก็ไป
เห็นไหม
แต่ไม่เคยสำเร็จเลยสักอันหนึ่ง
เอ้ยแต่เราไปแล้วเว้ยจริง
<laughs> อืม คือผมเป็นคนคิดเยอะไงแบบเอ๊ะถ้ามันไม่ดีแล้วก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยมันมีช่วงนึงคิดอย่างนั้นแบบมันเลยเป็นอีโก้แล้วแบบกลายเป็นว่าไม่ทำทั้งที่เราไม่มั่นใจว่าเราทำได้ไหม
อืม อืมอืม
หรือมันจะดีไหมอะไรเงี้ยอยากอยากบอกว่าถ้ารู้สึกว่าอยากทำอะไรให้ทำไปเลย
อืม อืม
อย่างมีช่วงนึงผมทำ vlog กล้องก็มีแล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าเออคิดถึง production อะงาน production โดยที่ ในเมื่อเราไม่มีทีมเราไม่ได้ไปถ่ายกับใคร
แล้วนัดไปเที่ยวมันเกิดตอนที่มาอยู่สุพรรณที่มีเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นไหม
จริงๆอ่ะคลิปแรกของนัดไปเที่ยว
ถ้าเรากลับบ้านเราจะมีเวลา
นัดนัดไปเที่ยวคลิปแรกอ่ะคือถ่ายที่นี่ที่เติมกาแฟ
เออเดี๋ยวให้นัดฝากหน่อยว่าตอนนี้นัดทำอะไรอยู่บ้างเพราะว่าน่าจะมีสาวๆตามไปติดตามกันเยอะ
ตอนนี้จริงๆผมเล่นดนตรีเป็นหลัก เล่นดนตรีเป็นหลักเลยแล้วก็ เล่นที่สุพรรณนี่แหละฮะเป็นหลักแต่ว่า อีเวนต์ก็จ้างได้ทุกที่ครับอ่าผมผมใช้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลย คือนัทนัทสุภลักษณ์
นัทสุภลักษณ์เนาะ
N U T S U P A L A K
Facebook ไอ จี
Facebook ไอ จี YouTube
อ่าฮะ
TikTok ก็มี แต่ว่า TikTok ก็จะลงเก็บๆไว้เฉย
โอเค ไปตามดูนัทได้
อืม
ครับผม
ได้ วันนี้ขอบคุณนัทมาก แล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอให้นัทประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่นัทตั้งใจไว้ก็คือจะเป็นนักดนตรีอะไรก็คือตบโตโตขึ้นไปอ่ะ โอเคสำหรับทริปสุพรรณของเราในครั้งนี้นะคะ ก็มาเจอหนุ่มหล่อแล้วก็ได้ได้ inspire ในการกลับบ้านนะ ใครใครอยากติดตามนัทก็ไปติดตามได้ แล้วก็ขออนุญาตแบบจบคลิปแค่นี้ แล้วก็จะให้นัทปิดท้ายด้วยเพลงเพราะๆเป็นเพลงภาษาอีสาน <laughs> โอเค
โอ้ย
ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ติ๊ง
โอ้ยปิดซะยากเลยฮะ